นั่งให้สบายผ่อนคลาย หลังจากที่เราได้ ได้สวดสาธยาย ในบท บูชาพระรัตนตรัย และบทพิเศษในวันนี้ก็นำเอา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ขึ้นมา สวดสาธยายน้อมรำลึกนึกถึง คุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ มีพุทธัง ธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิ ที่เราทั้งหลายชาวพุทธ น้อมเอาพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งที่ระลึก มอบกายถวายชีวิตบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรมและ บูชาพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสำคัญที่เราน้อมนำ เอาจิตใจที่ใสสะอาดที่บริสุทธิ์ เป็นปฏิบัติบูชา ที่พระพุทธองค์ท่านทรงสรรเสริญ บูชานี้ยิ่งกว่าอามิสบูชาทั้งหลาย ก็เพียงเรามีจิตเจตนาที่ตั้งไว้ดีเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นเส้นทางสายแรกที่จะนำเราเข้าสู่ อริยมรรค ก้าวที่หนึ่งเป็นก้าวสำคัญ มีความ ตั้งจิตเจตนาเอาไว้ชอบเอาไว้ดีแล้วคือ สัมมาสังกัปโป มีการพูดจาสื่อสารกันด้วยธรรม ไม่เบียดเบียนกัน ไม่โกหก นินทาว่าร้าย ไม่พูดส่อเสียด เบียดเบียนเขาด้วยวาจา ที่ด่าทอทำให้เขาต่ำ กด ผู้อื่นให้ด้อยค่าผู้อื่น และยังเป็นวาจาที่ ไร้สาระไม่มีเหตุไม่มีผล เราก็จะไม่ทำ เป็นสัมมาวาจา มีการกระทำที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้องนี้ไม่ใช่หมายถึงการไป ทำงานที่ดี ที่มีตำแหน่งใหญ่โต แต่พระพุทธองค์ท่านทรงหมายถึงการกระทำที่ไม่เบียดเบียน การทำร้ายทรมาน เข็นฆ่าชีวิตสัตว์ ทั้งหลายเหล่านี้ต่างหาก ที่เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง การถือเอาสินทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตยินยอม การล่วงละเมิดทางเพศ มีการทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้อง สัมมาอาชีโวนี้ไม่ได้หมายถึงการไปทำงาน เลี้ยงชีพ แต่หมายถึงการทำหน้าที่ ดูแลชีวิต ที่ถูกต้องดีงาม ดำรงชีพอยู่ด้วยการไม่เบียดเบียน มีความภาคเพียร ที่จะละกิเลส สิ่งชั่วร้าย มีความภาคเพียรที่จะ ระวังไม่ให้ สิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายนั้นเกิดขึ้น มีความเพียรที่จะสร้างคุณงามความดี หรือหน้าที่ของตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วรักษามันไว้ให้ดี นี่คือสัมมาวายาโม ทรงตรัสถึง ความรู้ตัว ความระลึกได้ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนี้ นั่นแหละ คือสัมมาสติเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเรารู้ตัวและตั้งมั่นทำในสิ่งที่ดีงามอยู่เนืองๆจิตก็จะสงบ ใจก็จะสบาย เป็นสัมมาสมาธิ ดังนั้นวันนี้เราจึงน้อมนำ คุณของพระพุทธองค์ท่านที่ท่านพระองค์ทรงตรัสรู้ และไม่ได้ เพียงแค่พระองค์ จะเสวยพระบรมสุขอยู่ในพระนิพพานแต่พระองค์เดียว ทรงนำมาตรัสสอน แสดงธรรม ให้แก่เวไนยสัตว์ให้แก่ชาวโลก ในวันอาสาฬหบูชาจึงมีความหมายสำคัญเช่นนี้ เป็นวันที่พระพุทธองค์ท่านทรง เคลื่อนวงล้อธรรม ตรัสพระธรรมเทศนาที่เป็น บทสำคัญที่อาตมาได้กล่าวถึงอยู่ คือการทำสิ่งที่ เกิน เกินเลยไม่พอดี ลำบากก็ลำบากเกินไป เป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์มากไป และถ้าหากมันลำบากมาก ก็ไม่ทำอะไรให้มันลำบากจนสบายเกินไป ติดอยู่ในความสุข ยินดีพอใจในสิ่งที่ ตนลุ่มหลง สบายเกินไปก็ไม่ใช่หนทาง ทรงตรัสถึงสายกลางคือความพอดี มัชฌิมาปฏิปทา ทรงชี้ทางสายเอกที่ทำให้พระองค์ท่านทรง เข้าสู่พระนิพพานได้ก็คืออริยมรรค ถ้าเราเห็นความทุกข์แล้ว พิจารณาให้เห็นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ เมื่อไฟติดลุกโชนขึ้นแล้วก็ต้องดับ แล้วจะดับอย่างไรพระองค์ก็ทรงชี้แนวทางบอก วิธีการดับทุกข์ ในอริยมรรคมีองค์แปดที่อาตมาได้กล่าวถึง มีความเห็นชอบ เห็นความคิดที่ดีงาม พูดในสิ่งที่ถูกที่ควร กระทำในเหตุที่เป็นกุศล เลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องตรงทางตรงธรรม มีความเพียรอยู่เนืองๆ มีความระลึก มีความตั้งมั่น เห็นคิดพูดทำ ประกอบด้วยความเพียร ที่มีสติตั้งมั่น นี่คือหนทาง แห่งการดับทุกข์ แล้วในวันนี้ก็ยังมีความสำคัญอันยิ่งยวดในประการที่สอง เมื่อทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเบื้องต้นแล้ว หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือพระอัญญาโกณฑัญญะ ก็แสดงตน ขอเป็นพระสาวก ต่อพระพุทธองค์ท่าน พระองค์ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในขณะนั้นเอง พระรัตนตรัย จึงครบองค์สามประการ คือมีพระพุทธพระธรรมของพระองค์ และอุบัติพระสงฆ์เป็นองค์แรก จึงเกิดเหตุที่สามตามมาคือเป็นวันที่มีพระสงฆ์ กำเนิดเกิดขึ้นในพระศาสนานี้ ดังนั้นวันนี้จึงมีความสำคัญ อย่างยิ่ง ให้พวกเราทุกคนน้อมระลึกนึกถึง คุณของพระรัตนตรัย ที่เราได้ น้อมนำเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตลอดชั่วชีวิตหนึ่งที่เรายังมีอยู่ และในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสำคัญของพระสงฆ์ เป็นวันเข้าพรรษา ที่ทุกรูปทุกท่านทั้งครูบาอาจารย์และสัตธิวิหาริก ต้อง สมทาน การอยู่พรรษา ตลอดสามเดือน เพื่อศึกษาไตรสิกขา ประพฤติปฏิบัติตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนี้ก็จะให้ทุกท่านนั่งเจริญ จิตตภาวนา โดยน้อมนำ ครูบาอาจารย์ท่านให้ความรู้